สวัสดีค่ะ NT Journey มาแล้ว วันนี้จะพาไปลงใต้อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ที่แรกที่จะพาไปแวะชิมกันก็คือก๋วยเตี๋ยวกู้เกียรติค่ะ เป็นลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อทำเอง ทางร้านเปิดมานานกว่า หกสิบ ปี ตั้งอยู่บนถนนแสงจันทร์ค่ะ เมนูที่เราสั่งมาจะเรียกว่าหมี่หุ้น มาพร้อมกับน้ำซุปและเนื้อหมูนุ่มๆ ทั้งหมูชิ้น หมูแดง และลูกชิ้นที่ทางร้านทำเองกับมือเลยนะคะ ใครแวะมาหาดใหญ่ต้องลองชิมพลาดไม่ได้เลยค่ะ อร่อยสุดๆ หลังจากเราอิ่มอร่อยกับมื้อเช้าแล้วเราก็มาเดินเล่นต่อกันที่ตลาดนิวกิมหยงค่ะ ตลาดนี้เต็มไปด้วยอาหารต่างๆมากมายทั้งของฝาก ผลไม้ของสดเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วเราก็มาสะดุดตาที่ร้านขนมร้านนี้ค่ะ เรียกว่าขนมดอกโดน เป็นขนมโบราณของชาวปักใต้ รสชาติกลมกล่อมหอมเนื้อนุ่มกรอบนอกนุ่มใน มีไส้มะพร้าวด้านในด้วยนะคะ เราเดินเข้ามาดูในตัวตลาดนิวกิมหยงกันบ้างค่ะ ตลาดกิมหยงเป็นตลาดสองชั้นในร่มที่ใหญ่ที่สุดในหาดใหญ่เลยนะคะ เป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียบ้าง อินโดนีเซียบ้าง ราคาจะถูกกว่าซื้อตามห้างทั่วไปค่ะ ไม่เพียงแต่นักท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ คนท้องถิ่นเองก็มาซื้อของกันที่นี่ด้วยค่ะ ที่นี่จะมีทั้งของสดของแห้งต่างๆ ของที่ขายผลัดเปลี่ยนตามฤดูกาลหรืองานเทศกาลนะคะ เช่นตรุษจีน ถือศีลกินเจ ก็มาเลือกหาซื้อของคุณภาพดีสดใหม่ได้ที่นี่เลยค่ะ พูดได้ว่าใครไม่มาตลาดกิมหยงถึงว่ามาไม่ถึงหาดใหญ่กันเลยค่ะ ที่นี่เปิดให้เดินช้อปปิ้งกันตั้งแต่เช้า หกโมงครึ่งถึง แปดโมงครึ่งเลยค่ะ ส่วนด้านในขายกันทั้งวันเดินกันให้จุใจเลยค่ะ เดินตลาดกันเหนื่อยแล้วเรามาเติมพลังกันที่ร้านโกติโอชาค่ะ ร้านโกติโอชาเปิดมานานแล้วนะคะ เป็นร้านขายอาหารเช้าสไตล์สิงคโปร์ค่ะ เมนูที่เราสั่งวันนี้คือข้าวมันไก่ค่ะ บักกุเต๋แห้งที่นี่ใช้กระดูกอ่อนเคี้ยวได้ทุกชิ้นอร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนบักกุ๊ดเต๋แบบธรรมดาสดน้ำได้เชงๆหอมเครื่องเทศค่ะ ส่วนเมนูเด็ดที่ทุกโต๊ะต้องสั่งก็คือหมูกรอบคั่วพริกเกลือค่ะ อร่อยมากจริงๆไม่น่าเชื่อทุกคน รสชาติดีสุดๆ หลังจากกินอิ่มแล้วนะคะ เราก็นั่งรถมาเที่ยวกันต่อที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวหาดใหญ่และอำเภอใกล้เคียง ด้านหน้าองค์พระเป็นลานชมทิวทัศน์เมืองหาดใหญ่ มองเห็นทัศนียภาพได้ไกลถึงทะเลสาบสงขลาเลยค่ะ หาดใหญ่เคเบิลคาร์กระเช้าลอยฟ้าแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่บนเขาคอหงส์ มีกระเช้าสองคันวิ่งสลับกันนะคะ ระยะทาง ห้าร้อยยี่สิบห้า เมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง นาทีครึ่งเท่านั้นค่ะ หนึ่งกระเช้านั่งได้ แปด คนนะคะ ที่นี่เปิดให้บริการอังคารถึงพฤหัส เก้าโมงถึงสี่โมงครึ่ง ศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิด เก้าโมงถึงหกโมงเย็น ปิดวันจันทร์นะคะ มาดูที่พักกันบ้างค่ะ ทริปนี้เราพักกันที่โรงแรม Golden Crown Grand อยู่ห่างเพียงไม่กี่ก้าวจากตลาดกิมหยงค่ะ เราพักห้อง Superior Corner เมื่อเปิดประตูเข้าไปจะพบกับมุมโต๊ะเครื่องแป้งพร้อมไดร์เป่าผม ที่วางของ ตู้เสื้อผ้า โซฟา และโต๊ะทำงานริมกระจกค่ะ เตียงเป็นขนาด King Size หก ฟุต สามารถเดินได้รอบ สาม ด้านค่ะ ภายในห้องน้ำมีอ่างล้างหน้า แชมพู สบู่ อ่างอาบน้ำ พร้อมผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหัว ฝักบัวอาบน้ำแยกโซนแห้งและโซนเปียกนะคะ จุดเด่นของห้องนี้คือห้องมุมกระจกโค้งบานใหญ่ สามารถนั่งทำงานและมองเห็นวิวได้ด้วยค่ะ เข้ามาเที่ยวในตัวเมืองสงขลากันบ้างค่ะ ที่แรกที่เราจะแวะคือหับโห้หิ้น เป็นภาษาจีนฮกเกี้ยนค่ะ แปลว่าเอกภาพ ความกลมกลืน และความเจริญรุ่งเรือง ในอดีตเป็นโรงสีข้าวเก่าแก่ในย่านเมืองเก่าของสงขลา แต่เริ่มประสบปัญหาเนื่องจากเกิดสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ต่อมาทายาทและผู้รับมอบพินัยกรรมได้เปลี่ยนหับโห้หิ้นจากโรงสีมาเป็นท่าเทียบเรือประมงขนาดใหญ่ และที่สำคัญเป็นแลนด์มาร์คตึกแดงแห่งถนนนครนอกสงขลา ก่อนที่จะโด่งดังและเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปค่ะ ปัจจุบันโรงสีข้าวแห่งนี้เป็นที่ตั้งของสำนักงานภาคีคนรักเมืองสงขลา และยังเป็นที่ตั้งของอุทยานการเรียนรู้ ที เค Park สงขลา สถานที่หาความรู้ของคนในเมืองเก่าสงขลาค่ะ ใกล้ๆกันกับหับโห้หิ้น เราเดินกันมาที่บ้านนครใน เป็นบ้านเก่าแก่อายุกว่า สามร้อย ปีบนถนนนครในค่ะ ภายในจัดแสดงของเก่าเก็บสะสมที่ทรงคุณค่า อาทิเช่น เตียงโบราณแบบจีน ตู้โบราณ โต๊ะและม้านั่งแบบจีน ถ้วยชามจีน เป็นต้นค่ะ รวมทั้งยังมีมุมจัดแสดงพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า ให้ชมโดยไม่เสียค่าเข้าด้วยนะคะ กลับมาที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะ เรามาแวะทานไอศครีมไทยๆกันค่ะ ร้านตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนแสงทอง ขายไอศครีมทรงเครื่อง ไอศครีมกะทิ และไอศครีมไข่แข็งค่ะ ทางร้านมีเครื่องให้เลือกเยอะแยะมากเลยนะคะ และที่นี่ราคาไม่แพงเลยค่ะ ส่วน signature ของทางร้านก็คือไอศครีมไข่แข็งค่ะ เขาบอกว่าห้ามพลาดนะคะ เนื้ออร่อยเนียนละมุนหวานมัน ทานคู่กับไข่แข็งและไข่แดงที่นำมาผสมกับไอศครีม อร่อยสุดๆเลยค่ะ ช่วงค่ำๆเรามาต่อกันที่ตลาดโต้รุ่งฉื่อฉางค่ะ แหล่งรวมสตรีทฟู้ดในตำนาน ที่นี่มีขายทั้งอาหารคาว อาหารหวาน มีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ ร้าน แต่ละร้านเด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ และที่เราจะพามาชิมกันใน อี พี นี้ค่ะ คือหมูสะเต๊ะป้าพร เปิดขายมานานกว่า สามสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำถึงเครื่อง กลิ่นหอมโชยมากๆเลยค่ะ เนื้อนุ่มสุดๆเลยนะคะ ทานกับน้ำจิ้มถั่วเหลืองหวานมันเค็ม ตัดรสด้วยอาจาด แถมราคาถูกสุดๆเลยค่ะ เริ่มต้นที่ สิบ ไม้ หกสิบ บาทเองค่ะ เช้าวันต่อมาค่ะ ก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพนะคะ เรามาเติมพลังกันที่ร้านอู๊ดเล็กแต่เตี้ยม บักกุ๊ดเต๋ในตลาดกิมหยงค่ะ เมนูแต่เตี้ยมที่มีให้เลือกเยอะแยะมากเลยนะคะ ที่นี่จำหน่ายเข่งละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนมากเมนูที่อยู่ในเข่งนะคะ จะเป็นพวกขนมจีบ ซาลาเปา ตีนไก่น้ำแดง กระดูกหมูน้ำแดง และก็ฮะเก๋าเป็นต้นค่ะ ที่นี่นึ่งกันสดใหม่เสิร์ฟร้อนๆ คู่กับบักกุ๊ดเต๋ที่ผ่านการตุ๋นยาจีนมากกว่า สิบ ชนิด ใครชอบทานบักกุ๊ดเต๋ต้องมาลองร้านนี้นะคะ เด็ดมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ในอำเภอหาดใหญ่และสงขลายังมีสถานที่ท่องเที่ยวและร้านอาหารอร่อยๆอีกเยอะมากๆเลยค่ะ ที่เรามารีวิวแค่นี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราได้มาเที่ยวใหม่จะมารีวิวเพิ่มเติมให้ค่ะ สำหรับใครที่ชอบให้เราทำคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ